โรงเรียน Watyangen (ประชานุเคราะห์) ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ลักษณะชุมชนเป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 โดยมีนายเกรียงศักดิ์ กมลพันธเลิก ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ และได้รับบริจาคที่ดินจากวัดยางเอนให้เป็นสถานที่ตั้งโรงเรียน ปัจจุบันมีพื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่ 72 ตารางวา บริหารงานโดย นางภัยทิพย์โกทัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน Watyangen (ประชานุเคราะห์ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 21 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 327 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรม นำความรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศสวยงาม ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีความก้าวหน้า พัฒนาตนเองในการเรียนรู้ทุกๆด้าน ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างเป็นสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ภายใต้บรรยากาศของสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่นสวยงาม ปลอดภัย ไร้ขยะ ห่างไกลยาเสพติด และดำรงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทย บริหารงานโดยชุมชนมีส่วนร่วม การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียน Watyangen (ประชานุเคราะห์ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยยึดตามประกาศของต้นสังกัด และปฏิบัติตามข้อกำหนดของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และข้อกำหนดของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด โดยมีรูปแบบการดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. การเตรียมความพร้อม โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมโดยการประชุมวางแผนบุคลากรของโรงเรียน ประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและปลอดภัย โดยมีการประชุมคอนเฟอเรนซ์และนัดประชุมโดยรักษามาตรฐานความปลอดภัยในการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด มีการประชุมผู้ปกครอง นักเรียน เพื่อชี้แจงข้อกำหนดและข้อปฏิบัติของโรงเรียนในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค โดยใช้พื้นที่โล่งกว้างของวัดยางเอน แบ่งกลุ่มการประชุม และได้รับการสนับสนุนบุคลากรด้านการคัดกรอง และทำความสะอาดจากหน่วยงานท้องถิ่นเป็นอย่างดี 2. รูปแบบการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนในช่วงทดลองเรียนเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 โรงเรียนได้มีการสำรวจความพร้อมของนักเรียนในการเรียนทางไกล ผ่านรูปแบบสำรวจออนไลน์ และการเยี่ยมบ้านเป็นรายบุคคล เพื่อศึกษาถึงปัญหาและสรุปผลความพร้อม โดยพบว่านักเรียนมีความพร้อม แต่มีนักเรียนบางรายที่ขาดแคลนในวัสดุอุปกรณ์ และการดูแลของผู้ปกครอง ซึ่งทางโรงเรียนได้แก้ไขเป็นรายกรณี และปรึกษาหารือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนมีการจัดเตรียมใบงาน โดยคณะครูได้ศึกษาจากเว็บไซต์ DLTV และนำมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชน โรงเรียนแนะนำรูปแบบการเรียนทางไกลผ่านอุปกรณ์ต่างๆ และติดตามประเมินผลการเรียนในช่วงเตรียมความพร้อม พบว่านักเรียนส่วนใหญ่สามารถเรียนทางไกลได้ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี การจัดการเรียนการสอนช่วงเปิดภาคเรียน วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 โรงเรียนนำผลการเตรียมความพร้อมในช่วงทดลองเรียน มาวางแผนการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน โดยได้ร่วมประชุมวางแผนและสำรวจพื้นที่ของโรงเรียนถึงความเพียงพอ เหมาะสม ปลอดภัย ในการจัดการเรียนการสอน โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครู โดยจัดให้มีการเรียนการสอน2รูปแบบดังนี้ จัดการเรียนการสอนโดยยึดการเรียนการสอนทางไกลจากมูลนิธิทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จัดโครงสร้างตามหลักสูตรแกนกลาง จำกัดห้องเรียนละ 20-25 คน สามารถจัดการเรียนการสอนได้ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีบางชั้นเรียนได้ขยายห้องเรียนเป็น2ห้องเรียน และบางชั้นเรียนได้ใช้ห้องประชุมที่มีพื้นที่กว้างในการจัดการเรียนการสอน จัดการเรียนการสอนโดยการสลับวันเรียน แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็น2กลุ่ม คือ ระดับชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาลปีที่ 3 มาตรการการจัดการเรียนการสอนและความปลอดภัยในโรงเรียน 1. โรงเรียนมีมาตรการคัดกรอง วัดไข้ และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษา โดยมีการคัดกรองด้วยอุปกรณ์วัดไข้ และการสอบถามข้อมูลของนักเรียน และบันทึกข้อมูล กำหนดทางเข้าออกทางเดียว มีการคัดกรองทุกคนที่เข้ามาติดต่อราชการ ผ่านการเช็คอิน ผ่าน QR Code ไทยชนะ 2. โรงเรียนกำหนดให้บุคลากรและนักเรียน และผู้มาติดต่อราชการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา ในขณะอยู่ในบริเวณโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนได้กำหนดเป็นมาตรการเข้มงวดที่มีนโยบายรณรงค์ให้ความรู้ ความเข้าใจ ของประโยชน์ในการสวมใส่หน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย ให้นักเรียนสวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย โดยให้นำมาสำรองใช้อีก2ชิ้น มีการสำรองหน้ากากอนามัยไว้ในห้องเรียน และมีจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนตลอดจนมีป้ายเตือนจุดในจุดต่างๆ 3. กำหนดให้มีจุดบริการล้างมือให้กับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียน ตลอดจนผู้มาติดต่อราชการให้ครอบคลุมทุกจุด รณรงค์ให้ความรู้ถึงประโยชน์ของการล้างมือ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ สบู่และเจลล้างมือให้เพียงพอ 4. กำหนดให้มีการเว้นระยะห่างในระหว่างอยู่โรงเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจของประโยชน์ในการเว้นระยะห่างทางสังคม กำหนดให้มีการกำหนดจุดเว้นระยะห่างบนพื้น ในบริเวณที่มีการแออัดของจำนวนนักเรียน และจัดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ และการจัดระยะห่างในกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร 5. มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อย เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 โดยให้ความรู้กับนักเรียน เรื่องความสะอาดให้นักเรียนรักษาความสะอาดเป็นนิสัย และประสานหน่วยงานท้องถิ่นมาช่วยทำความสะอาดฆ่าเชื้อสัปดาห์ละ1ครั้ง 6. ลดความแออัดในโรงเรียน ไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมอื่นๆที่ไม่แออัด และต้องเว้นระยะห่างทางสังคมที่ปลอดภัย 7. การรับประทานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีการวางแผนการจัดการด้านอาหารกลางวัน โดยได้รับการสนับสนุนจากอบต.ท่าโพ ตามจำนวนนักเรียนที่รายงาน คณะกรรมการด้านอาหารกลางวัน ได้ประชุมวางแผนดำเนินงานดังนี้ 1. จ้างเหมาทำอาหารกลางวัน ตามระเบียบของพัสดุ 2. กลุ่มนักเรียนมาเรียนปกติ รับประทานอาหารกลางวัน โดยจัดเป็นกล่องแบบเวียนใช้ใหม่ได้ รับประทานอาหารในพื้นที่โล่ง มีครูดูแลอย่างใกล้ชิด ให้ตรวจสอบดูแลความสะอาดในการดูแลวัสดุอุปกรณ์ วัตถุดิบ และขั้นตอนการประกอบอาหารอย่างเข้มงวด ในรูปแบบคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพอาหาร 3. กลุ่มนักเรียนสลับเรียนที่บ้าน รับเงินอาหารกลางวันวันละ 20 บาท จัดหารับประทานด้วยตัวเอง มีการตรวจสอบดูแลจากครูที่รับผิดชอบ 8. การบริหารจัดการด้านการเดินทางของนักเรียน โรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ ปัจจุบันมีสถิติข้อมูลการเดินทางของนักเรียนดังนี้ 1. ผู้ปกครองรับส่งจำนวน 139 คน 2. โดยการเดิน หรือยานพาหนะส่วนตัวรถจักรยานยนต์จำนวน 148 คน 3. รถตู้รับจ้างเอกชนจำนวน 40 คน การบริหารจัดการด้านการเดินทางได้มีแนวทางดังนี้ 1. ประชุมทำความเข้าใจกับผู้ปกครองด้านความปลอดภัยในการเดินทางในช่วงแพร่ระบาดของเชื้อโรค 2. เชิญผู้ให้บริการรถตู้รับจ้างเอกชนมาทำความเข้าใจให้ปฏิบัติตามข้อตกลงของกรมอนามัยว่าด้วยการป้องกันโรค COVID-19 โดยเน้นความสะอาด การรักษาระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย ภายใต้ความเห็นชอบของทุกฝ่าย โดยครูสามารถจัดการด้านการเดินทางได้ ในการเดินทางกลับให้นักเรียน โดยกำหนดรูปแบบและครูผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน การดำเนินการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดยางเอนประชานุเคราะห์ ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้รับการสนับสนุนติดตามดูแล ให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1 มาโดยตลอด โดยมีการเก็บข้อมูลออนไลน์ การประชุมติดตามผ่านระบบ conference การให้ความรู้ความเข้าใจ และแนวทางตามนโยบายจากสพฐ.และการให้กำลังใจกับโรงเรียน โดยการลงมาในพื้นที่ และให้คำแนะนำตลอดเวลาของการดำเนินการ 4. ปัญหาและอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคที่พบคือ ทางโรงเรียนขาดงบประมาณในการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เป็นไปตามมาตรการ อาคารสถานที่ไม่เพียงพอในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนต้องใช้อาคารอเนกประสงค์และห้องพละศึกษามาใช้เป็นห้องเรียน สำหรับชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 จัดการเรียนการสอนแบบทีวี ออนแอร์ โดยใช้ DLTV ผู้เรียนมีความพร้อมในการเรียนมากที่สุด ผู้ปกครองมีความพร้อมในระดับมาก แต่เนื่องด้วยผู้ปกครองบางส่วนต้องทำงาน และให้นักเรียนอยู่กับปู่ย่าตายาย ไม่มีเวลาดูแลช่วยเหลือนักเรียน จึงอาจไม่ได้ผลที่สมบูรณ์แบบ การจัดการเรียนการสอนช่วงแรกมีปัญหาอยู่บ้าง เนื่องด้วยผู้ปกครองในระดับชั้นอนุบาล มีบางส่วนไม่เข้าใจมาตรการความปลอดภัย เรื่องการแบ่งผู้เรียนเป็น2กลุ่ม สลับวันเรียน แต่ทางโรงเรียนได้ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจ จนมีเจตคติที่ดีต่อการจัดการเรียนการสอนแบบสลับวันเรียน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามมาตรการการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงสาธารณสุขดังนี้ มาตรการความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค 20 ข้อ ครบทุกข้อ นักเรียนไม่มีอาการของระบบทางเดินหายใจ นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนและผู้มาติดต่อ มีการบันทึกข้อมูลและรายงานข้อมูลอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการเตรียมแผนรองรับกรณีพบผู้เรียนมีอาการระบบทางเดินหายใจหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง คือ จัดพื้นที่ห้องแยกส่วน ติดต่อผู้ปกครอง ติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ปิดห้องเรียนหรือปิดโรงเรียน ทำความสะอาดโรงเรียน จากสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างความตระหนัก สร้างการปรับตัว และภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นกับทุกคน และที่สำคัญเยาวชน นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ และปรับพฤติกรรมต่างๆ โรงเรียนขยายโอกาสส่วนใหญ่นักเรียนยากจน มีปัญหาทางครอบครัว หากนักเรียนได้รับความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์รับสัญญาณ รวมถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงฟรี จะทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ที่บ้านได้ง่าย เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โรงเรียน Watyangenประชานุเคราะห์ ได้สร้างความตระหนัก เตรียมความพร้อม และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนอยู่เสมอ ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ ภายใต้กำหนดที่ปลอดภัยอย่างเคร่งครัด และให้นักเรียนนำความเข้าใจใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมส่งต่อถึงครอบครัวและชุมชน โรงเรียนพร้อมที่จะเดินตามนโยบายอันเป็นการป้องกันโรคอย่างเข้มงวด จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมไทยสร้างชาติต่อไป และจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อเด็กไทยให้เป็นอนาคตที่ดีของชาติสืบไป